ตำรวจภูธรจังหวัดสตูล รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูลแดนจังหวัดสตูลที่หนึ่ง ข้าราชการตำรวจ สมาชิกกองอาสา และนักท่องเที่ยว มีความปลอดภัยในเทศกาลดังกล่าวให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถควบคุมชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงกำหนดแผน วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่หนึ่งนะครับก็มีสวดมนต์ครับเรามีการทำบุญตักบาตรท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดสตูลเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่จังหวัดสตูล สามสิบหก ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสตูลที่หนึ่ง หน่วย ก็อยากจัดงานที่บายพาสวันที่ ยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งนะครับเพราะว่ากิจกรรมหลายมีหลายวัน ได้แล้วเลย แต่ว่าเขาก็ไปได้แค่วัน เป็นนักท่องเที่ยว คาดว่าจะมีผู้โดยสารตั้งตั้งที่ ขอบคุณมากครับ จะเราฝากเรื่องนั้นเนาะเรื่องวันที่ วันที่ ยี่สิบแปดที่
จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการพอด้วยนะ ทำไว้ว่า ท่านต้องมีเมตตาต่อ